สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับแปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ผมจะเรียกว่า เมนูชีวิตชีวาท่านผู้ชมครับเมนูแรกเลยครับก็จะเป็นไก่ผัดพริกแห้งกับพริกหยวกครับอันนี้คือชีวิตแหละครับพอได้กินแล้วก็มีชีวิตเมนูที่สองครับเป็นชีวาครับผมใช้หมูชีวาครับห่อหน่อไม้ฝรั่งคลุกซอสครับนี่จะห่อหน่อไม้ยังไงไปคลุกซอสแบบไหนเดี๋ยวตามไปดูครับก่อนที่จะไปพบตักสองเมนูเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนครับว่าเราใช้อะไรวิธีใช้แบบไหนเลือกเก็บยังไงครับตามมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมีคำถามเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้มีดการลับมีด จะลับยังไงให้ถูกต้องจะดูมีดแบบไหนจริงๆมีดเนี่ยคำว่ามีดคำเดียวเนี่ยในวิชาของอาอาชีพคนที่ทำครัวเนี่ยจะใช้มีดหลายแบบเหมือนกันนะครับแล้วแต่ ว่ามีดแต่ละอย่างที่เราเลือกใช้เนี่ยจะประเภทไหนใช้กับอะไรแต่ถ้าเป็นกลางๆแล้วเนี่ยมีดที่ใช้ด้ามเดียวเอาอยู่ที่ไม่เกี่ยวเรื่องแกะสลักกับงานเล็กนะครับเขาเรียกมีดว่าเป็น professional เป็นมีดมือโปรเนี่ยก็คือเป็นมีดไซส์ประมาณสิบเอ็ดนิ้วแบบนี้นะครับไม่รวมด้ามจับเนี่ยและ handle คือด้ามจับเนี่ยกระชับมือท่านผู้ชมเวลาเราเลือกซื้อมีดก่อนเนี่ยชอบมีดแบบไหนความยาวแบบไหนเนี่ย เราต้องไปเลือกเองเพราะเวลาเราจับมันเนี่ยเราแนะนำได้นะครับว่าเป็นสิบเอ็ดนิ้วมันจะมีเก้านิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบนิ้วแล้วแต่เลือกเลยด้ามส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะครับเห็นไหมครับอย่างด้ามนี้เนี่ยเขาก็จะทำด้ามที่เป็นเหมือนกับพลาสติกรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะมีเหลี่ยมเยอะเลยเหลี่ยมนี้มีเพื่อไว้ให้เราจับแล้วอยู่นะครับไม่ลื่นเวลามีดถ้าคนใช้มีดไม่เป็นเนี่ยมือซ้ายกับมือขวาจะเลอะไปหมดแต่ถ้าคนใช้มีดเป็นเนี่ยมือที่จับมีดจะต้องไม่เลอะสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่เราหยิบวัตถุดิบมามือเลอะไม่ได้ล้างลื่นๆหยิบไปหยิบมาในมีดมีดอาจจะพลิกนะครับลื่นเพราะมันลื่นด้ามผมเลือกด้ามนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นมีดที่ถ้ามองตรงแล้วเนี่ยใบมีดจะเป็นความหนาเท่ากันทั้งหมดจากส้นมีดนี่ก็เหมือนกันนะครับจะมีความบางทั้งใบหมดเพราะฉะนั้นมีดอันนี้ทำงานละเอียดครับงานเบางานซอย อย่าเป็นงานสับแล้วงานแล่ก็ได้เพราะปลายเขาแหลม นะครับมีดบางอันเป็นปลายตรงแบบนี้แล่ต้องแล่ใช้ทั้งใบมีดแล่แต่นี่ใช้ปลายมีดแล่ส่วนมีดเรื่องอื่นยังไม่พูดถึงนะครับอีกแบบหนึ่งก็อีกหลายๆแบบเนี่ยก็ไปว่ากันวันหลังถ้ามีโอกาสแล้วจะมาบอก นะครับที่ถามกันมากก็คือ มีดยี่ห้ออะไรโอ้นี่ถามเยอะมากเลยซื้อครับหลายยี่ห้อที่อยากจะได้ซื้อได้เลยแต่สำคัญคือ ประเภทของเหล็กที่เราต้องอยากจะได้เนี่ยอยากจะให้ได้เหล็กที่ไม่เป็นสนิมเพราะดูแลยากครับยิ่งซื้อไว้ที่บ้านทำอาหารวันนี้ ล้างเรียบร้อยอีก สามสี่ วันหยิบขึ้นมาใช้ไหมอ้าวสนิมกิน แต่คนครัวเวลาใช้ต้องเข้าใจเขาก็คือ เช็ดล้างสะอาดเอาน้ำมันชโลมแล้วค่อยเก็บอย่างที่บอกครับเลือกมีดถ้าแพงมันก็ดีหน่อยเพราะเหล็กเขาดีไม่มีของถูกแล้วได้ของดีนะครับทีนี้เวลาใช้ไปใหม่ๆเนี่ยมันก็จะคมครับแต่พอเราเริ่มใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันต้องมีที่พึ่งที่ทำให้มีดเขาคมโบราณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าใครรับมีดคมเขาบอกไม่กลัวเมีย อันนั้นถ้าไม่กลัวเมียต้องพยายามรับมีดให้คมนะครับมีดที่จะรับ ต้องมีหิน เวลารับทุกครั้งเนี่ยต้องรับที่หินหยาบก่อนแล้วค่อยมารับหินละเอียดเก็บนะครับหินก่อนที่จะรับต้องแช่น้ำอย่างน้อยต้องเป็นชั่วโมงนะครับให้หินนี่ชุ่มน้ำก่อนแล้วเรารับผมเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากเลยใช้มะนาวบีบเอาเพราะมะนาวนี่กัดฝืด รับไปรับไปเรื่อยๆเนี่ยแต่มันจะกินหินนะเวลารับอย่ารับอย่างนี้นะ รับขึ้นไปเฉียงอย่างเงี้ยหินเนี่ยมันจะถูกกินอยู่แค่นี้ ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำเวลารับต้องรับตรงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับมือด้านนี้กับน้ำหนักกดเนี่ยจะต้องพอๆกันก็คือเวลาลากลงลากตรงๆอย่างนี้ ไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องกลับมีดกับหินแล้วก็รับอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วพยายามน้ำหนักยกขึ้นกับน้ำหนักกดลงเนี่ยให้พอดีกัน แล้วค่อยๆรับไปอย่างนี้ครับพอได้สักยี่สิบครั้งก็กลับหินสักทีหนึ่งข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ยหินก็จะมีหน้าหินที่เท่ากัน ทีนี้พอมาถึงด้านบนนี่ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็สลับอย่างนี้เหมือนกันเสร็จแล้วเนี่ยพอหยาบแล้วก็มาละเอียดทำลักษณะเดียวกันละเอียดก็ไม่ต้องกดมากองศาเท่าๆกันก็ค่อยปาดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะเริ่มคมกริบยิ่งหินละเอียดมากเท่าไหร่ ในนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า สามพัน หยาบ แปดพัน ละเอียดเพราะฉะนั้นความละเอียดของหินเนี่ยจะทำให้คมมีดเราเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นเหมือนกับมีดโกนเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะละเอียดมากรับ สามพัน แล้วก็มารับ แปดพัน นะครับเพราะว่า สามพัน จะหยาบกว่า แปดพัน นี้จะละเอียดยิบวิธีรับแบบนี้ ให้พรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับอย่าปล่อยแห้งๆนะ พรมน้ำไปบีบมะนาวนิดหน่อยแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ยเราจะหยิบหินมาทำมารับอีกบ่อยๆเนี่ยมีดเราจะเสียเนื้อมีดไปเรื่อยๆเขาเลยให้ใช้หินรับมีดเสร็จแล้วมาใช้เหล็กรับมีดแบบนี้เหล็กห้ามจับแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะจับแล้วโดนมือ ให้จับแบบนี้ นะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเป็นโอเวลไม่ใช่กลมนะครับเป็นเหล็กรูปไข่เวลาเราตัดขวางเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะบิดบิดขึ้นมาบิดลงไปได้หมดเลยเวลาใช้ ตัวนี้อยู่เฉยๆแล้วก็ใช้ข้อมือเท่านั้นเอง ขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงเราก็จะบิดมีดไปด้วย ดังนั้นโค้งมีดเนี่ยจะไม่มีการเข้ามาถึงแป้นที่เรากันไว้ได้เลยแล้วอย่ากดอย่ากดแรงๆเพราะเรารับกับหินที่มันดีแล้วเนี่ยเรากดเบาๆบิดเหล็กรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเหล็กรับมีดมีทั้งกลมมีทั้งเป็นแบบวงรีแบบนี้นะครับมีทั้งสั้นมีทั้งยาวแต่สำหรับผมแล้วสั้นอันตรายกว่ายาวมันจะมาโดนมือเราได้เอายาวไว้ก่อนครับโอเครับสักคมแล้วทีนี้ ที่เมื่อกี้นี้บอกกันนะครับว่าไปตรงนี้รับไปเท่าไหร่ก็ได้ตามใจแต่ต้องให้เท่ากันกับการกลับมีดและรับอีกครั้งหนึ่งไปสามสิบกลับก็สามสิบแบบนี้ที่ให้เป็นตัวเลขเขาจะได้มีหน้าของหินได้เท่ากันเวลาเรารับทุกๆครั้งเนี่ยมันจะไม่เว้าหน้าหินจะได้ไม่เว้าและใช้ได้นานเวลาใช้เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ ล้างสะอาดนะเอาผงซักฟอกนะขัดสะอาดสะอาดเอาไว้ถ้าไม่ใช้เลยก็เก็บแห้งไว้แต่ถ้าใช้อยู่บ่อยๆก็ใส่น้ำเอาไว้เป็นกระบะใส่น้ำไว้ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้ถึงเวลาก็หยิบใช้ได้เลยไม่ต้องมารอแช่ให้เขาอิ่มตัวไก่เนี่ยเดี๋ยวจะเราเข้าไปทำเมนูไก่กันเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยกรีดเนี่ยพอมีดมันคมแล้วมันทำอะไรก็สบายเห็นไหม อย่างเงี้ยเวลาเราแล่เนี่ย เราใช้แค่เนี้ย ไม่ต้องเอาไก่หนีไปไหนเลยนะถ้าเรารู้เนี่ย แป๊บเดียว เราไม่ต้องจับไก่ไปแบบหนีเอาไปหนีไปไหนเลยสำคัญที่อย่างหนึ่งก็คือมือเนี้ยเปื้อนได้แต่มือนี้ห้ามเปื้อนมือนี้ต้องสะอาดนั่นแหละครับเอาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราไปทำเมนูแรกกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวนะครับเมื่อกี้อธิบายกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีลับมีดผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจวิธีการลับมีดกันบ้างนะครับแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็เขียนคุยกันมาเหมือนเดิมได้นะครับเมนูแรกของเราวันนี้ครับไก่ผัดพริกแห้งกับพริกหยวกครับผมจะมีน้ำมันก่อนท่านผู้ชมครับผมใส่น้ำมันข้าวโพดนะครับตราองุ่นนะครับใส่ลงไปเพื่อที่จะทอดไก่ของเราให้หอมเหลืองก่อนครับ เอาละ ผมทำพริกหยวกก่อนครับ นี่เคาะเม็ดออกให้หมดครับ ผมหั่นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หั่น สลับไปสลับมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็หอมใหญ่ครับ เล็กหน่อยนะครับอย่าไปใหญ่กว่าชิ้นไก่ ฉะนั้นชิ้นไก่เราเดี๋ยวจะมีแป้งด้วยก็หอมใหญ่เราอย่างนี้ครับ เอาละครับ ผักชีถูกล้างเรียบร้อยต้นหอม หั่นป้องเล็กๆแบบนี้นะครับ พักไว้หั่นหยาบๆหน่อยครับ พักไว้ โอเค กระเทียมตำครับ ผมตำกระเทียมให้ละเอียดหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับทีนี้มาดูไก่นั่นก็ขึงอย่างนี้ แล้วก็กรีดมีดครับ โอเคเรียบร้อยไก่เราครับแล้วก็ผมหั่นเป็นสามสะโพกค่อนข้างใหญ่นะครับ มาหั่นเป็นท่อนแบบตามยาวแบบนี้ไม่ใช่เป็นท่อนเป็น ลูกเต๋าครับ โอเค อ่า หั่นก้อนเหมือนกันครับ ในกระทะมีน้ำมันเปิดไฟเลยครับ อืมเสร็จแล้วเนื้อไก่ครับใส่ไปในครกพร้อมกับน้ำปลาครับนิดหน่อยให้หอมครับเดี๋ยวน้ำปลาเราก็ไปปรุงกับซอสอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคอย่างนี้ครับ เสร็จแล้ว ใส่โบ เราก็จะมีแป้งมันครับ นะครับท่านผู้ชมครับผมใช้แป้งมันนะครับเพราะว่าอยากจะให้เขาเนี่ย ไม่เกาะตัวไก่เยอะมากถ้าถ้าเป็นแป้งสาลี ที่เป็นทอดกรอบพวกนี้มันจะเกาะตัวไก่เยอะเกินไป เอาละเดี๋ยวเรา รอน้ำมันเราร้อนครับเอาละครับน้ำมันผมร้อนแล้ว ไก่ที่ทุกคลุกแป้งมันเอาไว้นะครับลงทอดเลยครับ เคาะแป้งให้หลุดจากตัวไก่บ้างนะครับ ทอดจนไก่เหลืองแล้วก็กรอบหน่อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับของผมเนี่ยทอดจนไก่เราเหลืองแล้วไก่เนี่ยลอยข้างบนน้ำมันแล้วนะครับ แล้วก็มีสีที่เปลี่ยนไปแล้วคือสีอมเหลืองหน่อยครับ ก็เป็นใช้ได้ครับแบบนี้ตัวไก่เองก็จะไม่อมน้ำมันนะครับแล้วแป้งก็จะเกาะบางๆเราพักไก่เอาไว้ไก่เนี่ยจะหอมน้ำปลามากเลยครับเห็นไหมครับ สวยเลยแต่ข้อสำคัญคือผมต้องเก็บน้ำมันไว้ก่อน เอาละครับน้ำมันที่เหลือพร้อมกับแป้งนะครับผมใส่หอมใหญ่ลงไปก่อนเลย ผัดหอมใหญ่ให้สุกครับท่านผู้ชมครับ ใส่น้ำไปหน่อยครับ โอเค ใส่พริกหยวกครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ ให้น้ำตาลละลายนะครับถ้าสมมติในช่วงนี้ความชื้นไม่พอก็ใส่น้ำลงไปได้นะครับแต่อย่าใส่เยอะแล้วเราจะให้หวานกับเค็มเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าหวานเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าไก่เราเนี่ยจะแฉะน้ำลงไปฉะนั้นผมใส่ไก่เลยครับแล้วก็ใส่พริก ลงไปด้วย ไก่เราก็จะพอดีกับซอสนะครับ อืม เอาละครับใช้ได้แล้วครับ ต้นหอมผักชีครับโรยข้างบนแบบนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับไก่ผัดพริกแห้งกับพริกหยวกครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมแล้วครับ เลือกมีพริกหยวกด้วยแล้วก็มีไก่ด้วยนะครับ จะมีรสชาติที่เค็ม ตามด้วยหวานเรียกว่าเค็มมาก่อนแล้วก็หวานตามนะครับแล้วก็ในความหวานของตัวเนื้อของไก่เนี่ยก็จะมีด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเรากัดไก่เนี่ยมันจะได้ความกรอบจากแป้งที่เราทอดจนตัวไก่เนี่ยข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะครับนี่แหละครับเป็นเนื้อสัมผัสนะครับที่ได้ความกรอบนอกนุ่มในเค็ม หวานแต่หวานเนี่ยใช้น้ำตาลเรียกว่าน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละครับที่ทำให้เขาหวานอาจจะใกล้เคียงกับสูตรของไก่ผัดเม็ดมะม่วงของผมนะครับแต่อันนี้เราไม่ใส่ความเปรี้ยวเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเปรี้ยวเนี่ยนะใช้สูตรนี้ได้เลยแต่ทริคสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเราใส่น้ำอย่าให้น้ำเนี่ยชุ่มเกินไปเพราะไก่เนี่ยเวลาเราผัดลงไปแล้วเนี่ย น้ำชุ่มมากไปแป้งที่เกาะไก่ก็จะเป็นเหลวๆนะครับก็จะทำให้ไก่เนี่ยกรอบได้ถ้าจะเปลี่ยนไก่เป็นหมูเปลี่ยนไก่เป็นกุ้งได้หมดเลยนะครับทำตามแบบเดียวกันทั้งนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่นำรายละเอียดมาให้ท่านผู้ชมได้ทำตามกันดูครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมมีอีกเมนูหนึ่งนะครับรอท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้พักสักครู่ครับ